ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้มา พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ วันนี้เราก็ได้นำอาหารที่เราขายเมื่อวานนะคะ ที่คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่อุดหนุนเราเมื่อวานนะคะ ยังไม่ได้เอามาให้นะคะ ก็คือเอามาให้ตอนเช้านะคะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ออกมาไม่ได้นะคะ ก็ตกจนถึงเช้าเลยนะคะ เมื่อคืน ก็ เพิ่งเอาผลไม้มาให้นะคะ ก็ น้องแบงค์ก็จะได้กินตอนเช้าๆนะคะ ผลไม้จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ ได้เอามาให้เรานะได้ช่วยสนับสนุนเรานะคะ ตอนเย็นเมื่อวานนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ผลไม้ที่เราขายเมื่อวานนะคะ ก็ยังเหลือเยอะก็ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้อันไหนที่ กินไม่ได้เราก็เอามาให้แม่แบงค์กินตอนเช้านะคะ เพราะว่าอันไหนไว้นานไม่ได้มันก็จะเสียนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ให้ช้างเรากินต่อ ก็จะได้อิ่มนะคะ รายได้ที่เรา ขายก็จะไปร่วมสมทบกับ ช่องพลายวันชัยนะคะ ที่จะได้นำ ช้างทั้งสี่เชือกกลับบ้านนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ ก็ เราจะสรุปยอดกันวันพฤหัสนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะ ก็คือ ก็ต้องถ้าไม่พอก็ต้อง กู้หนี้ยืมสินเขาเอานะคะ เพราะว่าวันศุกร์นี้ก็ต้องกลับแล้วนะคะ ทำยังไงได้ถ้าถึงเวลากลับเราก็ต้องกลับนะคะ อยู่นานไม่ได้เพราะว่าพลายวันชัยนะคะ เป็นช้างตัวผู้นะคะ ถ้าเรา ให้กินกล้วยเยอะเกินไปนะคะ ก็ สามารถจะตกมันได้ แล้วทีนี้ก็การขนย้ายก็จะลำบากนะคะ เพราะว่าไม่มีใครจับได้ถ้าพลายวันชัย ตกมันแล้วก็คือยากเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่า ทางปางเขาก็ไม่ให้อยู่ เราก็ต้องรีบนะคะ รีบออก เพราะว่าเหตุผลก็คือก็ยังไม่ได้สิ้นเดือน เขาจะให้ออกก่อนสิ้นเดือนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สิ้นเดือนนะคะ แต่ว่าห่วงที่พ่อพลายวันชัยนะคะ พ่อพลายวันชัยนี้ก็คือ ถ้าได้กินของหวานเยอะนะคะ ช้างตัวผู้นะคะ ก็จะตกมันเร็ว แล้วทีนี้การขนย้ายก็จะลำบากนะคะ เราก็ต้อง กำหนดการเลยว่าวันศุกร์นะคะ ว่า เราจะขนย้าย ช้างทั้งสี่เชือกกลับบ้านนะคะ แล้วก็ เราจะสรุปยอดวันศุกร์ วันพฤหัสนะคะ เราจะสรุปยอดวันพฤหัสให้ คุณแม่ทุกๆท่านได้รับทราบนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ทางช่องน้องต๊อกแต๊กได้เท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือทางช่องน้องต๊อกแต๊กก็ได้ รถ ขนย้าย1คันแล้วนะคะ ก็ได้ เมื่อวานคุณแม่แป้นนะคะ คุณแม่แป้น โทรมาว่าจะช่วย 5,000 คะแนนนะคะ ก็รวมกับของเราก็ได้ 12,000 13,000 คะแนน 13,000 กับ 200 คะแนนนะคะ ก็เราก็ว่าได้รถ1คันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทางพลายวันชัยได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปยอดวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้ก็คิดว่าเราจะไปทำการ ทำเรื่องย้ายสัตว์นะคะ ที่กรมปศุสัตว์อำเภอบางละมุงนะคะ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนอาหารช้างนะคะ ของช่องน้องต๊อกแต๊กแล้วก็ของช่อง พลายวันชัยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ FC ก็ น่าจะ เกินครึ่งทางแล้วนะคะ เกินครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ยังขาดประมาณ เดี๋ยวเราจะสรุปวันพฤหัสนะคะ ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็น่าจะถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ได้2คันรถ ก็ยังอีกถ้ายังก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังนะคะ ให้ดูนะคะ วันพฤหัสนะคะ ว่าได้ยังไง ทางคุณหมอทิพย์นะคะ ทาง สหพันธ์ช้างไทยนะคะ สหพันธ์ช้างไทยก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยเราเท่าไหร่เขายังไม่แจ้งมานะคะ เมื่อวานคุณหมอทิพย์โทรมาหาคุณยายนะคะ โทรมาก็บอกว่า งบจะเป็นงบของช้างป่วยนะคะ ถ้าเป็นช้างป่วยเขาก็ได้ทันทีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะ เราขนย้ายนะคะ ถ้าเราเอางบส่วนนั้น มาทำเป็นเรื่องขนย้ายก็งบ ที่จะใช้ในช้างป่วยก็ จะไม่มีนะคะ แต่คุณหมอทิพย์เขาว่า เขาก็ขออยากจะช่วยเราเต็มที่เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ ก็ต้องคอยดูอีกนะคะ ว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้อีกนะคะ ว่าจะยังไง แต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะ พึ่งแต่ของทางมูลนิธิก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นงบของช้างที่ป่วยนะคะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ ช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนนะคะ งบ ที่จะสร้างต่อเติมบ้านของน้องต๊อกแต๊กเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราเอา ค่าขนย้ายของ ช้างทั้งสี่เชือกกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ที่ใจดีใจบุญที่ช่วยสนับสนุนทั้ง เรื่อง โอนคะแนนมาให้ ทางช่องพลายวันชัยแล้วก็ทางช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านจง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รวยร้อยเท่าพันเท่านะคะ ที่ได้ทำบุญ ได้ช่วยสัตว์ใหญ่นะคะ ได้กลับบ้านแล้วก็ได้กินอิ่ม นะคะ พวกเราก็ชาวช้างก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ ก็มีแต่คำอวยพรนี่นะคะ ที่จะตอบแทนทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้โควิด หายไวๆ หายไปจากโลกนี้ไวๆนะคะ เราชาวช้างจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะชาวช้างนะคะ ก็ คนไทยทั่วประเทศนะคะ ทั่วโลกก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ